มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ หลังเลิกงาน เลิกงานมาสี่โมงครึ่ง มาถึงบ้านก็จะประมาณห้าโมง ก็ปล่อยงัวเล็มหญ้าแบบนี้ล่ะจ้ะ ทุกมื้อ เพราะว่ามันบ่มีหญ้าตัดแล้ว หญ้าตัดแปลงที่เอาไว้ตัดก็ยังบ่ทันยาว ก็เลยจำเป็นจะต้องปล่อยเอา ปล่อยให้เล็มเอา ก็เอาเข้าคอกประมาณทุ่มถึงทุ่มครึ่งทุกมื้อ แล้วก็กินหัวอาหารกินรำเนาะ ก็เฮ็ดแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าหญ้าบ่มี มันก็จำเป็นจะต้องซื้อรำซื้อหัวอาหารไว้ให้เขา บ่ซั้นมันก็แย่เนาะ สงสาร สิบ่ให้กินเลยก็สงสาร แต่ก็มีข่าวดีอยู่เนาะจ้ะ เห็นว่าใน YouTube ในหยังที่เขาตลาดงัวตลาดควายเขาก็ว่าราคาก็ขยับขึ้นแหน่อยู่เดะล่ะ ก็จักสิเป็นจั่งใดก็ ก็ช่างมันเนาะ เฮ็ดไปก่อนเลี้ยงไปก่อนประคองกันไปก่อน มันมีขึ้นมันมีลงมันก็ต้องมีขึ้นคือว่านั่นล่ะ เราก็มือใหม่ก็พยายามประคองเจ้าของไปก่อน คันประคองได้ คันประคองบ่ได้ก็ ก็ปล่อยเนาะ ผู้ใดประคองบ่ได้ก็ปล่อย คันเอาไว้มันก็สิเมื่อยแรงเจ็บหลายคือว่านั่นแหละ คนที่เพิ่นประคองได้ก็เป็นกำลังใจให้ประคับประคองกันไปก่อน ส่วนคนที่เพิ่นบ่ไหวแล้วก็ ก็ปล่อยเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องยื้อให้มันเมื่อยเจ้าของซื่อซื่อ เดี๋ยวพอมีเหือมีแรงก็เอาใหม่ก็ได้ ของแบบนี้ เฮ็ดยามใดก็ได้ นี่ล่ะจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนอยู่ไร่ตามประสาพนักงานราชการ บ่ได้มีเงินเดือนหลาย ก็อาศัยหมูอาศัยงัวเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงลูกไป ส่งลูกเรียนไปเนาะ แม่เพิ่นมีที่ให้แล้วก็เฮ็ดไป ซามเฮ็ดไหว ซามมีแรง คันรอให้บ่มีแรงเฮ็ดแล้วมันก็เฮ็ดหยังบ่ไหวแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ซามมีแรงก็เฮ็ดไปก่อน ไก่ก็พอไก่ จ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆของอยู่สวนเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกดินแล้วล่ะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเด้อจ้ะคือสวนอยู่นี่ติด ติดเขาเนาะติดเขาแผงม้าเขาใหญ่ กระทิงลงมาเป็นฝูงเลยเนาะโอ้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย งัวในคอกฮ้องกันจนย้านมันบุกเข้ามาหางัวเจ้าของจนว่า โอ้ย มีแต่แนว บักถังเอ้ยบักถัง บันไดมึงสิใหญ่ ดื้อแรงบักขี้ดื้อประจำคอก พาน้องดื้อคัก เฮ็ดคอกดีปานใดก็ดันมาออกมาจนได้ ก็จักสิว่าจั่งใดกับมันล่ะล่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแหน่เด้อจ้าฝากกดติดตามให้นำแหน่ เดี๋ยวมีบรรยากาศสวยๆงามๆมีเรื่องอิหยังสิมาเล่าให้ฟังอีกเด้อ จ้าสวัสดีจ้า